สามยอดอุดรธานีช่างตุ้มสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะวันที่ สี่ พฤษภาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ วันนี้เรามาส่งเครื่องแซมแปดพัท โฟร์ อิน วัน นะคะ อยู่กันที่ บ้าน บ้านปุ้น นะคะ จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ช่างเอามาประกอบ ที่บ้านเลยนะคะ เอามาติดตั้ง ให้ลูกค้าที่บ้านนะคะวันนี้ เดี๋ยวประกอบ เครื่องเสร็จนะคะ เรามาสี กันแล้วค่อยมาดูกันอีกรอบนึงนะคะ
เดี๋ยวรถว่ามันลงเรื่องรถตามมา อะไรมันนี่เนี่ยนะ ไม่ก็เรา ใส่ผมว่า หลักหลาย แล้วผมจะลองปรับเบิ่งเนาะ ถ้าเกิดเนาะเขามันยังว่าสถานที่นะครับ หมุนขวามือ ตั้งนี่ครับ เข้าเข้ามันยังขาวๆกันนะ นั่นนะให้มันให้มันมา นี้ไม่ได้หรอกว่ะ ได้ปะ มันสูงกว่า น่าจะได้สีความครับ กระแสมันมันไปหมดที่เลย เราไปสีด้วยครับ นี่แบบนี้เอาสีระยะยาวครับ เพราะว่า เขาอยู่หกวัน มันจะได้นะ มันถึงมันตาม ตามตัว เพราะว่าอันนี้มันบนความเลยครับ เอารถข้าม มันบนห้ามบ่ ว่าต้องไปดูตัวที่เรามาได้ ลงมาได้เลย แต่ว่าทำเป็นสี ลองดูลองดูลองดู ลอง
ไม่
ทำทำเป็นไอ้ไอ้สีตั้งแต่เนาะคือผมวัดไฟเนี่ยครับ พอดีเขาไฟเขาได้ปุ๊บเขาปรับเขาไปเนี่ย ถ้ามันอยู่ประมาณที่เจ็ดสิบแปดเนี่ยสีได้ตลอด ห้ามเกินนี่ครับห้ามเกินเพดานนี่นะครับ แต่ว่าทำสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าเนี่ยสีได้หมดมือครับ
เอาลง
อันนี้หันเขาใกล้ใส่มือนี่คือพวกกัน ใส่มองวัดเราเขาล็อก
การหลาย
ประวัติ
ถ้าอยากได้ น้ำอยากได้ยังไงครับกับน้ำเขามันกัดหลายกว่า
ว่าครับผมเลือกถ้าถ้าเกิดว่าเขาปรับเข้าไปเนี่ยมันมีสะอาดเลย มันขาวแบบโตนะแล้วทำได้นี่ เดี๋ยว ดี๋ยวผมจะบอกออกไปว่าสี เดี๋ยวลองมากันก่อน ลองดูกันก่อน อันนี้คือผมว่าเขาสีสองแล้วนะครับ
ค่ะไฟ ที่มา
รอบแรก
ติดที่นานะคะ เรามาติดตั้งกันที่นาไฟอาจจะไม่พอนะคะ ช่างเลยแนะนำให้ลูกค้านะคะ ติด สีข้าวเป็นแบบสองรอบนะคะ
อันนี้ถ้าเครื่องเปิด นี่ได้ตลอด
เพราะว่ากระแสไฟที่เดินมาไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะคะ
เอาเนี้ย
ตัวนี้สีข้าวสองรอบก็ดีเหมือนกันนะคะ เพราะว่าจะได้ถนอมเครื่องไปในตัวด้วย
แล้วลอง จัก จัก มาเนี่ย นี่นะ
เม็ดข้าวลูกค้าค่อนข้างสวยนะคะ
ก็ จักระบบมันนะนอนจังใดนะไม่ยากหรอก
นี่
เริ่มลงพอเราแก่ได้
รอบสองแล้วครับรอบสองเขาล่องหมุนเข้าไปจักหน่อยครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าเนี่ยด้วยจะจะหาเนี่ย
นี่นี่เขาปล่อยปล่อยหน่อยลงครับ อันนี้ปล่อยหน่อยลงคัน คันสูตรผมเนาะ ผมจะเอานิ้วกลางกับนิ้วชี้เนี่ย เข้าไปข้างในเลยแต่กันนิ้วตามนิ้วห่อเลย
แม่ครับแม่ครับ
เอาเข้าไปเลยครับ แรกๆมันจะออกมาเป็นกากเพราะว่าเขาสีรอบแรก เนี่ยถ้ามันยังไม่สะอาดเพื่อเขาหมุนเข้าไปรอบนึงครับ ได้มองได้มองสะอาดเราเขาล็อกเลย
ล็อกข้างในบอกเลยบอกครับ ต้องหมุนออกไปนี่บอกครับแอนครับแอนแล้วขอยางซื้อนี่บอกครับ
ครับขวามือนี่คือขัดขาวแต่ว่า มันถือว่ามันเป็นระบบแหน่เลยครับว่าเป็นมาเขาเขาอยากได้ขาวเขาจะหมุนเข้าไป เขาเขาแมน แต่เพื่อเขาเขาให้มันอุ่นอุ่นถึงเปลือกห้อนนะครับ
แล้วมันเข้า
เนี่ย
ที่ร้าน
เห็นไหมครับกระแสเนี่ยสองสามที่จะเดินได้ตลอด
มันมีพัก
ครับคือเขาไม่ต้องไปเกี่ยวมันก็ได้
แล้วหันตีว่าเขาที่สอง
ปานี้ ครับถ้าเกิดว่าเข้าสีสองเรามันจะหนึ่งส่วนทน
ต้องหอด รถรถรถ เยอะคุณว่ามันมีการส่งร้านที่แบบ
ให้มันอุ่นถึงถึงเกือบห้อนพอดี
มันไปมันไปเรื่องนี้
อุ่นถึงเกือบห้อนถ้าห้อนหลายหัก
คุณ
ถ้าห้อนหลายหัก
ลงไปได้เนาะครับ
แม่นครับอันนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องเข้าตีฮอนครับอันนี้ในหยาเข้ากับพักเข้าไปฮอนฮอนไก่ๆครับอันเม็ดหยาหลายอันอันเม็ดหยาหน่อยเข้ากับก้อยตกไก่ๆเลย
ทำไม่ยาก
ต่อที่สองเข้ากับตีใหม่ลง
มันหักบ่ครับเนี่ยมันขาดกันมันขาดได้บ่ครับของไปได้บ่ครับ
คัดเลยคัดของครับ
เขาทำให้สี่สองรอบ เขาไปยักห้ามเนี่ยไปด้วยนี่
ไฟมันบ่เสถียรครับไอ้คือ
ใช่ใช่นะครับ
มัน
เราคือดูนะครับ
แรงดันหมอเฮามัน มันมาไก่นะเขาเดินมาไก่
ไม่ช่วงไรครับผม ต้องใส่ตัวเดียวครับ
ถ้าถ้าเกิดว่ามันบ่มีระบบบดในตัวน่ะ มันมันสิใช้ง่ายขึ้นน่ะ แต่ว่าอันนี้เขามันมีระบบบดในตัวเขาต้องสี
เรื่องเขาที่อยู่พอมันต่างหากได้ไหมครับ
เนี่ย
เรื่องเสียดีครับ
ขอขอแค่แบบว่าคันแม่นพี่ต่อไฟได้เนาะขอแค่มันบ่เกินที่เก็บ มันสีได้ตลอดเลยครับ
แต่เขา
ไอ้รถ รถไง รถแห้ง รถนั่งรถแห้งรถ นักแก้รถ อ๋อมันพ่อมัน ไปนี้มันไม่ออกมา ไร รถมันแก่ เป็นแก่เม็ดข้าวข้าวที่เขาเลย แต่ได้กับพี่น้องเลย รถมันแก่ที่แก่ รถแล้วนะรถแล้ว
เอ่อเครื่องแซมแปดพัท โฟร์ in วัน นะคะ มันเป็นเครื่องที่
เม็ดเขาว่าทำ
สีแล้วบดมาเป็นลำอ่อนเลยนะคะจำเป็นต้องสีสองรอบเพราะอะไรนะคะ
มันถูกไวเนาะ
เพราะว่า ถ้าไฟที่เดินมาจากนานะคะ เดินมาไกลกระแสไฟไม่พอนะคะ
ใช่ก่อน
อ่าเครื่องเครื่องมันจะใช้งานไม่ได้ไม่ไม่เหมือนกับเครื่อง
ใช่ ใช่บอกมันแล้วเขาเรา
ที่เป็นสีแล้วออกมาเป็นลำหยาบนะคะ มันจะต่างกัน มันมันต้องดูบริบทรอบข้างด้วยนะคะว่า กระแสไฟนะคะที่เราไปติดตั้งให้ลูกค้านะคะ
ดีงามก็มี
กระแสไฟมาสม่ำเสมอหรือเปล่านะคะ
งาม
ถ้าเป็นตัวเครื่องธรรมดานะคะ ที่ไม่ได้มีตัวบดลำในตัวอาจจะใช้งานสีรอบเดียวได้นะคะแต่ว่า
ถ้าผมทำเดินมันเดินเจ้านี่นี่เขาให้ทำเดินต่อ
สำหรับเครื่องแซมแปดพัทโฟร์ in วัน นะคะ มีตัวบดลำในตัว
แต่มันเดินต่อมันกินอยู่หัวแข็ง
เราจำเป็นจะต้องสี
เขาสีเขา
สองรอบนะคะ
มาหอดเขาออก เอาไว้ยักขอแค่ยักเกินที่เจ็ดที่แปด แล้วเอาขาแก่ขาตัว เออตัวนี้เราว่า คุณให้นี่แหละ ตัวนี้นะครับทำมันตกปรกให้เขาทำความสะอาดออก มันมันที่ดูดพุ่มนะครับเพื่ออันนี้เป็นผู้ดูดครับ ผู้ดูดครับของเรา เพื่ออันนั้นเหนียวเพื่อมันจะดูดครับ
ค่ะเครื่องแซมแปดพัท โฟร์ in วัน
เราเริ่มเข้า
นะคะสีข้าวและบดลำในเครื่องเดียวนะคะ มีชุด
โอเค
โยก
แต่
ร่อนบนนะคะ แต่ว่า
ก่อน
จะมีตัวบดในตัวนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่อยากได้ เครื่องนี้นะคะ ตัวนี้ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ สามารถโทรติดต่อหาช่างตุ้มได้เลยนะคะ
เขาสีสีแล้วนะครับ
โทรที่เบอร์ศูนย์เก้าห้านะคะ
เขาสีแล้ว
หนึ่งหกเก้าเจ็ดเจ็ดเจ็ดสอง
เกี้ยเขาออก ครับเกี้ยเขาออก
ที่จะไปโกรธมัน
เรายินดีจัดส่งทั่วประเทศไทยนะคะ หรือ
ไอ้เบิ่ง
จังหวัดที่อยู่ใกล้เคียงอุดรธานีนะคะ เราก็ไปติดตั้งให้ถึงบ้านได้
เปิดก็ครับ เปิดจากดักกู
เรามาดูลำกันนะคะ ว่าลำที่ได้นะคะ จะเป็นประมาณไหน
โอเคแล้วลุงโอ้ซื้อห้ำขนาดนี้ลุงเดี๋ยวนี้ครับ
ได้
ได้ไปเอาเงินไว้คนนี้คำว่าเอาเงินไว้ก็
เอาเอาโฮมกันบ่ได้บ่อันนั้นเข้าคือกันบ่ อ๋อเออเออเออ
โอเคลุงโอเคอยู่ครับได้อยู่ครับลุง
ได้อยู่ว่ะ อืม
ยังว่าอ่อนอยู่ครับนี่ครับ
มา
สิลองเลยบดข้าวเปลือกเป็น อาหาร
เอาถือ จับ
สีเลยเตา
สีแล้วเลยสีให้มันสอกกระชอบนี่แล้วก่อน
ไอ้ในห้ามเลย
มันนั่นมันบ่ได้มือหงายได้นี่แบบนี้
ตัวท่าอยู่เตาห้าม
ตรงนี้ตรงตรงนี้ผมเฮ็ดไว้ให้เด้อครับ
เออห้ามอ่อนอยู่เตา
ตรงนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าเฮาทำความสะอาดแล้วเนาะเม็ดเขาเฮายังขึ้นไปสองหูนี่อยู่ ให้เฮาค่อยๆผ่อนเข้าไปนะครับผ่อนเข้าไปก็คือผ่อนพัดลมมันครับ มันดูดแห้งพ้นเนาะเฮาผ่อนให้มันตีบลง ผ่อนให้มันตีบลงมันสิค่อยลง แต่ว่าเฮาสีรอบแรกนี่เฮาก็เอาออกห่างๆเลยครับ
โอ้ครับเขายังปล่อยเอาเข้าไปครับผม
เนี่ย
อันนี้สองล่มราคาราคาอันนั้นนะมัน
อันนี้
มันดูดพัดลมแห้งนะ
อันนี้เทคเทคนิคเทคนิคพิเศษ
เอาเอา เอาใส่
ลองบดนะครับ
บดเอาบดบอกบด
ครับลองเบิ่งดูกันนี่ เดี๋ยวหาเดี๋ยวใส่
หามันต้องมีถุงไหน
ถุงบ่
ถุงไม่เอาถุงปืน
เออถุงเนี้ยเลย
เอานี้ก็ได้
อันนั้นถุงไม่อันเดียวบ่ตุ้ม
เอามาถุง
นี่อันเดียวครับ
โอ้ย เอาคิดอันนั้นละมาแล้ว เอานั้นละ มันก็ละใหญ่กว่าได้บัดนี้
จับได้อยู่มั้ง
ไว้มันบอกเป็นของ
ต้องหาแนวมัดครับเอายางมัดกัน
หาแนวมัดไหนยางยาง ยางไปใส่ระบบนั่นเลยนะ
เอาคนใช้ได้ก็ได้
เอาเอาเอายางเขาเอามาทำอยู่ โอ้โหโอ้โหเสาในไตนะ เตรียมมาให้โดยเฉพาะได้หนึ่ง
มันเนี่ยนะ
ฮะ
แน่นขนาดบ่
โอ้ลมมันเสีย
โอ้
ลมมันแห้งไหน
ความจริงคันแม่นถุงก็ต้องเป็นถุงอัน
ถุงผ้า
ถุงที่ล่มผ่าน
มันเป็นถุงผ้าแบบนี้นะ
เอาบดร่องก่อนก็ได้ครับ
เลยครับ
ได้ครับ เห็นลุงหรือยัง
เดี๋ยวมาลองดู
เห็นหรือยัง
บทลำกันนะคะ
เห็นหรือยังออกมาหรือวะ
ไปไปนี่ยาก
ก็อยู่กันได้ประมาณแบบนี้เพราะว่าประตูน้องเป็น
เดี๋ยวผมจะแถมมันตะแกรงละเอียดให้อันนึงอันนั้นเอาไว้กับรถห้ามห้ามแค่เพราะว่าคิดว่ามันหยาบโพดแล้วครับ หยาบโพดเขาต้องค่อยเอาแบบนั้นไปเพราะว่าคันคันนั้นเขาดีสีเขาคันนั้นเขาเตรียมบดกับเปลือกเขาต้องเอาแบบนี้ใส่ เพราะว่าแบบนี้เบอร์สอง แบบนั้นหนึ่งจุดห้า
เอาละเอียดมาไว้นะ
ครับแล้วแถมให้อันหนึ่ง อันนี้ผู้จะสอนเรียงสีนะครับ ถ้าขันเขาใส่ถุงปุ๋ยลมบ่ผ่านมันไม่ดีครับ
พยายามเร่งเร่งตัวนี้
แบบมากกว่า
ตัวที่เข้าตัวนี้มันมีปัญหาดอกเพราะว่ามัน มันบ่หลายขั้นตอน
ก็ดีละนี่จะพับที่นี่ละ
ครับตัวนี้ก็ซับทำให้เข้าหลาย
เออมันอยู่ในตัวนี้ตัวนี้ไหลลงเนาะ
เออ
แต่ตัวนี้ก็ต้อง
อันนี้ว่าหยอก หยอกยังคนมาครับ
แม่นครับ
ตัวนอกมาครับคนมา แบบตัวมันอยู่กลางมาครับ
แม่นครับ
แบบ
มันมันบ่นัก
กลาง แบบนี้มาครับ
เรื่องเอากันไปเลย ราคานะ ไม่ได้เป็น
สังเกตว่า
ถ้าเกิดว่า
เอ่อพัดลม มันเปลี่ยน
อันนี้เป็น ลำนะคะที่เอาข้าวสารมาบดนะคะ
อันนี้ปัญหาที่หนึ่งอย่าเอาเข้าก่อนเราต้องบอก บอกพี่ก็คือว่า ไหนเลยอาจจะเปลี่ยนแผนปุ๊บพัดลมมัน
ค่ะส่วนลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจอยากจะได้เครื่องสีข้าวนะคะเรามีจำหน่ายทั้งมือหนึ่งและมือสองนะคะและบริการซ่อมทุกพื้นที่ค่ะลูกค้าสามารถโทรมาที่เบอร์ศูนย์เก้าห้านะคะหนึ่งหกเก้าเจ็ดเจ็ดเจ็ดสองได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะขอขอบพระคุณสำหรับการรับชมมากๆค่ะกดไลค์เป็นกำลังใจให้ช่างด้วยหน่อยนะคะ
เอาหลาย
สวัสดีค่ะ